นี่โลเท่าไหร่อ่ะ โลเท่าไหร่
200 บาทจ้า
200โลละ200ขายปลีกนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมวันนี้คุณป้าขาเลาะพามา
170
ตลาดไท นะคะ ไซส์นี้ตลาดไทขายปลีก
กินได้เลย ข้างหน้าจ้ะ170
200 กินได้เลย170
มีแค่กองนี้เหรอคะ170จ้า สุกนะ150 บาทจ้ะก็กินได้เลยเหมือนกันค่ะ
150 บาทลูกใหญ่กินได้เลย ตลาดไทนะคะล็อก18ร้านนบและนีระยอง เข้ามาอยู่หน้าล็อกเลย นะคะ เอ็กนี้200
มีแต่ลูกใหญ่สุกจ้ะอันนี้ไม่สุกหรอก
ไปถามราคาส่งเขา น้องแล้วถ้าราคาส่งอ่ะ
ราคาส่ง150จ้ะ
150คุณผู้ชมร้านนบนี นบนีทุเรียนระยอง 0948198885 ทุเรียนราคามันขยับขึ้น เพราะว่ามันเป็น ทุเรียนจะหมดชุดแรก นะคะ แต่นี่ทุเรียนแก่ดีทุเรียนก็สวย150สวยนะลูกสวย คุณผู้ชม อันนี้ไม่น่าจะ150 150น่าจะอันนี้นะ ถ้าขายปลีกเขาขายอยู่200จ้ะ สุกพร้อมกินเลย170 150มี ไปดูร้านอื่นต่อจ้ะ ดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะวันนี้คุณป้าขาเลาะพามา ตลาดไท มาดูราคาทุเรียนค้าปลีกค้าส่ง ตลาดไทตอนนี้อยู่ที่ล็อก18นะคะ ล็อก18จะมีแบ่งขายทั้งขายปลีกและขายส่ง นะคะขายปลีกเขาจะกองไว้ข้างหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ถ้าขายส่งเขาก็จะอยู่ในเข่งแบบนั้นนะคะ นั่นคือขายส่ง ขายปลีกเขาเนี่ยพวงมณีเขาขายอยู่150หมอนระยองพรีเมียม170อันนี้สุก
จ๋าระยองจำชื่อไว้
อันนี้ก้านยาวก้านยาวเท่าไหร่อ่ะ
250
250อันนี้170 170สุกหรือยัง
น้องยัง โอ้แต่มันไม่ค่อยมีสุก
อืม
สุกโล160แต่ไม่ค่อยมีสุกน้อย
ใช่ใช่
อีก2 วันสุก
อืม
เพราะทุเรียนเพิ่งจะเด็ดมา
ใช่ทุเรียนมาขายแผงส่งเนี้ยเขาจะตัดดิบมา นี่ค่ะคุณผู้ชม
นี่หนูได้สุกไปแค่ลูกเดียว
อ๋อจ้ะ
นอกนั้นดิบ
ลูกสวยนะพี่เนาะสวย
ซื้อตรงนู้นโล130
ไปดูร้านอื่นต่อโลละ80หมอนทองโลละ80 บาท
อันนี้กี่วัน
แต่ว่ามันมีตำหนินะคุณผู้ชม
ลูกละกี่โล
เป็นทุเรียนมีตำหนิ80 บาท
ลูกเดียว
ร้านเจ๊ตอง โลละ80มันก็เป็นทุเรียนที่มีตำหนิแหละ80 บาทนะคะ มีร้านนี้แหละถูกปีกนะปีก80 บาท แต่บอกไว้ก่อนว่าเป็นทุเรียนที่มีตำหนิ สำหรับใครที่ถามว่าตลาดไทยมีแบ่งขายไหม นี่ยังไม่สุกโลละ100แบ่งขายนะคะ บางคนที่เขาถามว่า มีแบ่งขายไหมก็เนี่ยมีจ้ะ ล็อก18 19ร้านเจ๊ตอง มีแบ่งขายจ้ะ โลละ100แต่ยังไม่สุก แต่ทุเรียนหน้านี้มันแก่หมดแล้วมันเป็นฤดูกาลแล้ว นะคะ นี่แบบ80แต่ว่ามันมีตำหนิ
มีจ้ะด้านนู้นจ้ะ
อันนี้โลละ100ลูกใหญ่ๆ ไปแกะเอง อีกวันสองวันเหรอเจ๊เหรอ
จ้า
เออวันสองวันนะ ลูกแล้วน่าซื้อใหญ่มาก ภูใหญ่ๆ เนี่ยใครถามว่ามีแบ่งขายไหมก็มีจ้าเข้ามาซื้อดูนะคะ หมอน130 2 ถึง 3 วันถึงจะทานได้ กรอบนอกนุ่มในหมอนทอง มามีสุกพร้อมกินนะ2 ถึง 3 วันถึงจะกินได้ อันนี้110
อันนี้ไป เนื้อดีเบาใหญ่แต่เบา
110มี
แก่ดีนะ ไม่หนามาก
ยังไงก็ไม่รู้
ถ้าอย่างเงี้ยเปลือกหนาเนี่ยอย่างเงี้ยเปลือกหนาอันเนี้ยไม่หนา
110
รู้ไหมมันพวกนี้หนาไหมหนา เนี่ยเปลือกหนา ตัวนี้ไม่หนาเหรอ <laughs>
มอไซค์มากมีคนขาย
ที่ไหนเนี่ย ป้ามาแล้ว เอาป้าเจ้า อ๋อตลาดไทยเคยถ่ายรูปกัน
อันนี้กระดุมโลละ100 2 วันศุกร์ ชะนีไข่130 150 130หมอนทอง ค่ะคุณผู้ชม ทุเรียนที่ตลาดไท ราคาประมาณนี้นะขายปลีกนะ ลูกใหญ่ๆ แต่สุกพร้อมกินก็หายากอยู่ นะคะ ลูกเล็กๆนั่นโลละ150อันนี้ชะนีไข่130จ้ะ เขาแบ่งขายนะคะเป็นอันว่าเรารู้นะ